สหรัฐระงับวีซ่าโดนด้วยกัน เจ็ดสิบห้า ประเทศ ไทยโดนด้วย ใครจะไปสหรัฐอเมริกา เช็คให้ดีกันด้วยแล้วกันนะฮะ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับหรือเมื่อวานนี้กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐภายใต้การนำของนาย Marco Rubio รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ โดยการผลักดันของโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ออกคำสั่งให้สถานทูตและสถานกงสุลทั่วโลก ระงับกระบวนการพิจารณาวีซ่าประเภทผู้อพยพหรือวีซ่าถาวรหรือ Immigrant Visa ให้แก่พลเมืองทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ประเทศ ซึ่งประเทศไทยนั้นโดนด้วย โดยวันเริ่มบังคับใช้นะครับจะเริ่มใช้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้เป็นต้นไป และระยะเวลานั้นไม่มีกำหนดจนกว่าระบบคัดกรองและระบบประเมินใหม่เสร็จสิ้น โดยการระงับวีซ่าครั้งนี้จะเน้นไปที่เป้าหมายคือ บุคคลที่เน้นไปขอวีซ่าเพื่อการพำนักถาวร แล้วก็ขอวีซ่าเพื่อทำงานที่จะนำไปสู่การเป็นสิทธิพลเมืองหรือว่า Green Card แต่สำหรับวีซ่าชั่วคราวอย่างวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าธุรกิจระยะสั้น หรือวีซ่านักเรียนนั้น ในเบื้องต้นยังไม่ถูกระงับนะฮะ แต่ว่าจะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด และก็สัมภาษณ์อย่างหนักหน่วงมากกว่าเดิมแน่นอน โดยเหตุผลที่เขาระงับวีซ่านะครับมาจาก สาม เหตุผลหลักๆ ก็คืออย่างแรก นโยบายภาระแก่สังคมหรือว่า Public Charge Rule เป็นเหตุผลที่ถูกหยิบมาพูดถึงมากที่สุดนะครับ โดยรัฐบาลสหรัฐเนี่ยต้องการคัดกรองผู้ที่จะเข้ามาตั้งถิ่นฐาน คนเหล่านี้สามารถดูแลตัวเองได้หรือไม่ จากการไปหาข้อมูลมาก็พบนะครับว่าทางสหรัฐเนี่ยเขาไม่ต้องการให้ชาวต่างชาติเข้ามาพึ่งพาสวัสดิการของรัฐ เช่นเงินช่วยเหลือ เงินอุดหนุน เงินค่าอาหาร หรือว่าบริการทางการแพทย์ที่ฟรี ซึ่งรัฐมองว่าเป็นการดึงเอาภาษีของชาวอเมริกันไปใช้ อย่างที่สองครับก็คือนโยบายการยกระดับมาตรฐานการคัดกรอง โดยเรื่องนี้นะครับกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐต้องการเวลาในการปรับปรุงขั้นตอนการคัดกรองประวัติใหม่ทั้งหมด หลังจากมีการพบการทุจริตในโครงการสวัสดิการจากภาครัฐจากกลุ่มผู้อพยพบางส่วนในพื้นที่ เช่นก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่ามันมีเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้นในรัฐมินนิโซตามาแล้ว จึงส่งผลให้ต้องระงับการออกวีซ่าให้กับกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงสูง หรืออยู่ในกลุ่มเป้าหมายเพื่อตรวจสอบระบบใหม่ และสามครับก็คือการใช้ระเบียบสุขภาพและฐานะทางการเงินเป็นเกณฑ์คัดคน ภายใต้คำสั่งนี้นะครับเขาบอกว่าเขาต้องพิจารณาปัจจัยส่วนบุคคลที่เข้มงวดขึ้น อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หากผู้สมัครเข้าข่ายดังต่อไปนี้เนี่ยอาจจะถูกปฏิเสธทันที เช่น หนึ่ง ครับ เป็นผู้สูงอายุ รัฐมองว่าผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาสวัสดิการและการรักษาพยาบาลในอนาคต หรือแม้กระทั่งคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพหรือน้ำหนักเกิน หรือว่า overweight ซึ่งอาจจะเป็นภาระต่อระบบสาธารณสุขในระยะยาว ปัจจัยต่อมาที่ทางสหรัฐต้องปรับเปลี่ยนกฎที่ว่านี้ก็คือทักษะด้านภาษาอังกฤษ หากสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้ รัฐมองว่าการหางานทำก็ยาก และเสี่ยงต่อการพึ่งพาสวัสดิการของรัฐ และอันสุดท้ายฮะ ปัจจัยในเรื่องของสถานะทางการเงิน โดยอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เรื่องราวการถูกระงับวีซ่าได้เกิดขึ้น เป็นเพราะสถานการณ์ทางการเงิน หากบุคคลใดก็ตามครับไม่มีทรัพย์สินหรือพิสูจน์ไม่ได้ ว่ามีความมั่นคงในรายได้ยังไงเขาก็มองว่าเดี๋ยวคนเหล่านี้เนี่ยก็ไปพึ่งพาสวัสดิการของภาครัฐอีกทีนี้ครับจากสี่ปัจจัยที่เล่าไปก่อนหน้านี้หากเราไปขุดข้อมูลเพิ่มเติมก็พบนะครับว่าเขาเคยมีการบันทึกด้วยนะเช็คไปถึงเรื่องของดัชนีมวลกายหรือว่า บี เอ็ม ไอ ใครก็ตามครับที่อาจจะไปขอวีซ่าแล้วน้ำหนักเกินหรือมีโรคเบาหวานมีโรคความดันเนี่ยเขาอาจมองว่าเราเนี่ยอาจจะไปเบิกสวัสดิการการรักษาพยาบาลฟรีของเขาและใช้จุดนี้เป็นเหตุผลในการปฏิเสธวีซ่าได้อย่างไรก็ดีครับหากเรานับตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ระยะเวลาประมาณหนึ่งปีเนี่ยพบนะครับว่าสหรัฐได้เพิกถอนวีซ่าไปแล้วประมาณ หนึ่งแสน รายรวมถึงวีซ่านักเรียนด้วยประมาณ แปดพัน คนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีประวัติทำผิดเล็กน้อยเช่นไปเมาแล้วขับไปลักเล็กขโมยน้อยซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าสหรัฐเขาเอาจริงไม่ได้แค่ขู่นะจ๊ะและแน่นอนว่าหลายคนอาจมีคำถามนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมประเทศไทยถึงโดนไปกับเขาด้วยจากการไปหาข้อมูลมานะครับก็ได้มาประมาณสองอย่างหลักๆอย่างแรกนะครับอาจเป็นเพราะว่ามีคนไทยบางส่วนที่อยู่ที่นั่นไปใช้สวัสดิการของเขาเกินเกณฑ์ที่เขากำหนดหรือไม่หรือเหตุผลที่สองฮะอาจจะเป็นด้วยเรื่องทางการเมืองหรือไม่ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับภายในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ต้องดูกันว่าถ้าหากระบบประเมินและระบบคัดกรองใหม่เสร็จสิ้นแล้วจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าแต่ย้ำนะครับจากการหาข้อมูลมาเขาระบุว่าวีซ่าระยะสั้นเนี่ยยังขอได้ตามปกตินะวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าธุรกิจระยะสั้นหรือวีซ่านักเรียนนั้นก็ยังสามารถขอได้แต่ว่าจะมีความเข้มข้นและความเข้มงวดในการตรวจสอบเท่านั้นเองฉะนั้นแล้วนะฮะใครก็ตามที่จะไปสัมภาษณ์วีซ่าก็อย่าลืมนะครับเตรียมทุกอย่างไปให้มันพร้อมตั้งใจทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดนะครับ Have a good day ท่านผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลยเอาเป็นว่าอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อบอกกันได้เลยนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ